ถนนสามสามหนึ่งครับช่วงบริเวณสะพานข้ามแยกมาบปูชลบุรี อ่ะลูกพี่ใหญ่ ขอทางแซงไปแล้วพี่ใหญ่ เครื่องแรงจริงๆลูกพี่ใหญ่เรานี่ แซงเพื่อนเพื่อนหนักวิ่งช้า มันก็หนักเหมือนกันทั้งคู่นะ ทำไมเครื่องแรงกว่าเขาอะ <laughs> นะลูกพี่ใหญ่เครื่องแรงกว่าเขาเลย อืมก็ ก็หนักทั้งคู่หรือว่าคันนู้นหนักกว่า หรือว่าเพื่อนหนักกว่า ซ้ายก็มีลูกพี่ใหญ่ตามอยู่เนี่ย วิ่งตามลูกพี่ใหญ่สองหน่อนี้ไปเรื่อยๆ ยังแซงลูกพี่ใหญ่ไปได้ไปเรื่อยๆติดลูกพี่ใหญ่ทั้งคู่ หนักพอๆกันเลย ลูกพี่ใหญ่คันซ้ายหนักกว่า คันขวานี้น่าจะไม่มีงาน โอ้เจอลูกพี่ใหญ่เต็มเลยวันนี้เต็มเซตเลย เต็มชุดเลยวันนี้ลูกพี่ใหญ่เราทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งกลาง อืม พี่ใหญ่คันนี้น่าจะเลี้ยวขวาหรือเปล่าไปหลบให้ ลูกพี่ใหญ่ไม่หลบเลยลูกพี่ใหญ่ดิ่งไปเลยอ่ะเครื่องแรงมาก <laughs> โอ้โห ตัวนี้เครื่องแรงจริงๆเลย อืม วิ่งฉลุยเลยลูกพี่ใหญ่ เอาขบวนพี่ใหญ่ยูเทิร์นกลับรถข้างหน้า รอก่อนรอก่อนขบวนพี่ใหญ่ยูเทิร์นกลับรถเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆต้องหยุดไม่หยุดไปชนอย่างเดียว เจอลูกพี่ใหญ่อีกแล้ววันนี้ อ่าลูกพี่ใหญ่ไปก่อนลูกพี่ใหญ่ไปก่อน โอ้ขบวนลูกพี่ใหญ่เต็มเลยวันนี้ โอ้จัดไป